พี่น้องครับ อันน้ำผึ้งสองขวดนี่พี่น้อง พี่น้องเมืองออกบ่ว่าน้ำใดน้ำผึ้งขวดใดที่เป็นน้ำผึ้งแท้หรือว่าน้ำผึ้งผสมเนาะพี่น้อง ครับหลายคนก็สิเมืองออกนะครับเมือง เมืองวิธีการเมืองน้ำผึ้งแท้หรือน้ำผึ้งผสมนะครับ ในคลิปนี้กันนะพี่น้องเนาะนะครับ หลายคนไปตลาดตะลี่ก็ซื้อน้ำผึ้งมาก็ได้น้ำผึ้งผสมส่วนหลายนะครับ ส่วนหลายจะได้น้ำผึ้งผสม นี่ดอกแค่ทงพี่น้อง ตอนเช้ามาเก็บดอกแค่พี่น้อง เพิ่งเพิ่งกระตอมดีดีแล้วดอกแค่พี่น้อง มาแล้วแขกบ่ได้รับเชิญ แค่ เพิ่งพี่น้องครับเพิ่ง ครับเผิงมันมาตอมดอกเกสรดอกไม้พี่น้อง เผิงแม่เผิงนี่เลยพี่น้อง สวัสดีครับ พี่น้องป้องป่ายสู่ขู่สู่คนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนอนเว้นอยู่นาลูกอีสานคืนทินพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้ไปเก็บดอกแคมานะครับก็เห็นเพิงตอมดอกแคอยู่ ก็เลย อ่าคิดพ้อเจ้าของไปซื้อน้ำผึ้งที่ตลาดมานะครับ ก็ได้น้ำผึ้งผสมนะครับ ส่วนหลาย ก็เลยอยากเอาความรู้เล็กๆน้อยๆเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนี่มาฝากพี่ตอนน้อง วิธีเมืองน้ำผึ้งแท้หรือน้ำผึ้งผสม มีขั้นตอนมีวิธีการเมืองแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับอันนี้เตรียมดอกแคลวกพี่น้อง นี่ครับ อันนี้เอาอันนี้ออก เพราะว่าตัวนี้มันขมพี่น้อง ครับ ครับหลายๆคนคือสิเคยไปหาซื้อน้ำผึ้งนะครับน้ำตลาดนะครับ ที่เพิ่นใส่ขวดขายไว้นะครับก็ว่าของแท้ นะครับ เป็นน้ำผึ้งป่า นะครับ แต่ว่าที่จริงแล้วนะครับ เราสังเกตได้ครับน้ำผึ้งผึ้งแท้ที่บ่มีส่วนผสมมันสิแตกต่างกันกับน้ำส้มโอ้น้ำผึ้งที่เพิ่นผสมมาขายเนาะพี่น้อง ผู้ใดอยากได้น้ำผึ้งไปลอดตลาดสดยามมื้อแลงก็ เพิ่นสิใส่ขวดขายก็จะบอกว่าของแท้ของแท้แต่ที่จริงแล้วมันบ่แม่นพี่น้อง น้ำผึ้งแท้สังเกตได้จั่งใดพี่น้องน้ำผึ้งแท้มันสิออกสีเอ่อเหลืองๆจักหน่อยแล้วก็ เหนียวข้นกว่ากัน นะครับพี่น้อง อันนี้ คือน้ำผึ้งที่ผมซื้อมาจากตลาดพี่น้อง มันสิออกสีแดงๆแล้วก็ น้ำมันสิความเหนียวมันสิบ่เข้มข้น พี่น้อง นะครับเพิ่นก็บอกว่า มองไกลๆพี่น้องเพิ่นก็บอกว่าเป็นน้ำผึ้งป่านะครับเป็นน้ำผึ้งป่า นะครับมาขายตลาดผมก็ซื้อมา ผมคิดว่า ส่วนผสมก็สิมีจักหน่อยนะครับแต่ว่าส่วนหลายสิเป็นน้ำตาลเคี่ยวน้ำตาลมาใส่ นะครับมันก็เลยออกแดงๆและ ความเข้มข้นมันก็น้อย อันนี้คือของแท้พี่น้อง สีมันสิแตกต่างกัน ความ นี่พี่น้อง สีมันสีเหลืองจักหน่อย กินกินมันก็แตกต่างกันหอม อันนี้ก็มีกลิ่นหอมนิดนึงครับ แต่ว่าสิบ่หอมหลายปานตัวนั้น เพราะว่า ตัวนี้เพิ่นอาจสิมีน้ำผึ้งแท้มาผสมจักหน่อยนึงแล้วก็เคี่ยวน้ำตาล แล้วก็มาขายเพียงแต่เฮาตัวขายแต่เฮาอันนี้ซื้อมาจากท้องตลาดสองร้อยบาทพี่น้อง อันนี้เป็นน้ำผึ้งป่าพิสูจน์ได้ว่าไปเอาจากรังพี่น้องสีมันจะออกแบบนี้ครับพี่น้องสังเกตเบิ่งสีของน้ำผึ้งพี่น้อง สีสีเหลือง อันนี้สีออก สีแดงคือเหล้า นะครับ อันนี้น้ำผึ้งป่าของแท้ ซื้อมาขวดละสามร้อยพี่น้อง สังเกต สังเกตจากสีพี่น้องกับความเข้มของอันหน้าน้ำผึ้ง บ่เข้มปานใด เป็นของแท้พี่น้อง กลิ่นหอมจะแตกต่างกันพี่น้อง น้ำผึ้งน้ำผึ้งแท้ๆก็สังเกตที่สีและก็ความเข้ม ของ ความเข้มเหนียวของน้ำผึ้งพี่น้อง นี่ครับ ของปลอมพี่น้อง สังเกตเมืองเพิ่นอาจสิเคี่ยวใส่น้ำตาลมาขายแล้วเอาน้ำผึ้งใส่เล็กๆน้อยๆครับ วิธีดูน้ำผึ้งนะครับ ง่ายๆบ่มีหลายขั้นตอนนะครับ ครับสำหรับคลิปเมืองคลิปวิธีเมืองน้ำผึ้งแท้บ่แท้ นะครับจากประสบการณ์ก็มีแค่นี้แหละพี่น้องนะครับ เพราะว่าในท้องตลาดส่วนหลายมันสิเป็นน้ำผึ้งผสม ผสมใส่น้ำตาลมาขายให้แต่เฮานะครับ เพิ่นก็บอกว่าน้ำผึ้งป่าน้ำผึ้งเลี้ยงไปจั่งซั้นล่ะที่จริง ส่วนผสมมันสิ น้ำผึ้งมันสิน้อย นะครับอันนี้ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสีมันจะแตกต่างกัน ครับสำหรับคลิปวิธีดูน้ำผึ้งก็จบแค่นี้แหละพี่น้อง ง่ายๆ แบบบ้านๆนะครับ บ่ต้องพิสูจน์อย่างหลายสีแตกต่างความเข้มก็สิแตกต่างกันกลิ่นหอมก็แตกต่างกลิ่นหอมกับน้ำผึ้งป่ามันสิหอมกว่ากันจักหน่อย สำหรับคลิปนี้ผู้ใดมาเมืองก็อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยสุขผู้สุขคนสำหรับแอดมินก็สิลอก ลอกแค่ไว้แต่ลวกกินกับป่นกันพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณที่ผู้เข้ามาเมืองเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอาบ่มีแนวสิคุยเนาะครับก็เลยเอา หลายคนไปซื้อของน้ำผึ้งน้ำปลาน้ำตลาด ถูกหลอกมาหลายก็เลยอยากให้เมืองนะครับพี่น้องส่วนหลายน้ำตลาด ส่วนส่วนหลายล่ะพี่น้องแต่ว่าก็สิมีอยู่ดอกของแท้นะครับแต่ว่าส่วนหลายสิเป็นน้ำผึ้ง อ่าที่ผสม นะครับ อันนี้ผมซื้อมาจาก ไทบ้านนะครับเขาเจ้าเขาป่าหามาขายนะอันนี้ มาเทียบกับตลาดซื้อมาจากตลาดมันเลยมันมันก็เลยแตกต่างกันนะครับ สีมันที่แตกต่างครับ หาผู้ใดมาเมืองแล้วก็อยู่ดีแม่งร่ำรวยสุขสุขคนคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ดอกดอกแค่ไว้กินกับป่นกันพี่น้องบัดนี้ นี่คือดอกดอกแค่ทงพี่น้อง ดอกแค่ทงลวกกินกับป่นพี่น้องผู้ลางคนก็กินดิบๆก็มี หน้าก็ยังบ่ล้างเด้อพี่น้องเด้อตื่นแต่เช้า ผู้ลางคนก็กินดิบเด้พี่น้องนี่ กินดิบออกขมนิดนึง ผู้ลางคนบ่มักกันสดๆกันไปลวกลวกมันก็สิลดความขมลงหน่อยนึงที่สีกออกนี่คือตัวใจตัวนี้มันสิขม เอาออก แต่ผู้มักขมบ่ต้องเอาออก ตัวนี้ยอดนี่ออก มันอ่อนมันสิคล้ายมันแหลวเวลาลวก